สวัสดีครับ พบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการครับ คุณจะเป็นใครก็ตาม คุณก็ต้องเกิดภายใต้ สิบสอง นักษัตรทุกคน แต่คุณเกิดในนักษัตรไหน คุณมาศึกษาและเรียนรู้อุปนิสัยและอาชีพของนักษัตรนั้น ความสำเร็จของคุณก็จะเกิดขึ้นได้ ถ้าคุณเป็นคนเกิดปีไก่ ปีไก่นั้นเป็นปีธาตุทอง ไก่จะดูสวยงามดูสง่าดูมีราศีธาตุทองนั้นเป็นคนที่ตรงไปตรงมา อุปนิสัยของคนเกิดปีไก่นั้นดูสง่างาม ดูสวย รูปงามดูภูมิฐานนะครับ มักจะเกิดในตระกูลสูงศักดิ์ มีสติปัญญาเฉียบ คม เหมือนขงเบ้งก็เป็นคนเกิดปีไก่ มีความสามารถในการบริหารอย่างจริงจัง เด็ดเดี่ยว เด็ดขาด หงุดหงิดสักหน่อย ขี้บ่น <laughs> เป็นคนรักการต่อสู้ชอบโต้แย้ง บางครั้งต้องถึงขั้นทะเลาะวิวาทก็ไม่กลัวครับ เป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมตีบทแตกเหมือนเรื่องจริง จัดการทรัพย์สินการเงินได้อย่างดี เงินทุกบาททุกสตางค์ ต้องเกิดและมีประโยชน์อย่างชัดเจน เป็นคนรักสวยรักงาม ไม่เสียดายกับการได้ซื้อของแพงของแบรนด์เนม และของตกแต่งบ้าน อวดโชว์ที่อยู่อาศัย ตรงไปตรงมา ไก่ไม่โชว์ ไม่ใช่ไก่ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นไม่ยอมแพ้ มักเสนอความเห็นแตกต่างจากผู้บังคับบัญชา <laughs> ชอบวิจารณ์เจ้านาย <laughs> กึ่งซุบซิบนินทาเจ้านาย ถ้าจะพบกับความผิดพลาด จะทักทันที จะทำให้ผู้อื่นเสียหน้า ไก่จุกจิกจู้จี้ขี้บ่นขี้คุย บางทีก็ดูไร้สาระไม่เข้าท่านัก เป็นคนเข้าใจยากจับผิดขุดคุยค่อนแคะ ถึงจะใจดีแต่คนมักจะคิดว่าเป็นคนโหดร้าย ภายในเป็นคนอนุรักษ์นิยม เป็นคนเจ้าระเบียบ เห็นไหมนะครับ ถ้าคุณเป็นคนเกิดปีไก่ เพื่อนว่าจุกจิกจู้จี้ ก็ตาม ก็ต้องยอมรับ เพราะเรามันเป็นไก่นี่นา แล้วอาชีพที่คนเกิดปีไก่ล่ะครับ งานที่เหมาะสมนะครับ ต้องใช้พรสวรรค์ที่ตัวเองมา เพราะฉะนั้นไก่เนี่ยมักจะเป็นนักพยากรณ์ที่ดี ความคิดสร้างสรรค์เป็นของตัวเอง เป็นคนอัปเกรดงานของตัวเองนั้นก้าวหน้าก้าวไกลขึ้น เหมาะกับงานเป็นสถาปนิก ศิลปิน นักประพันธ์ นักร้อง นักแสดง นักดนตรี นายแบบนางแบบ ทำงานที่เกี่ยวกับรถยนต์ โรงงานอุตสาหกรรม ผลิตเหล็กเส้น เสาเข็ม อะไหล่รถยนต์ ขายทอง เพชร พลอย เครื่องประดับ สิ่งที่สว่าง สิ่งที่ทันสมัย ขายของตามห้างสรรพสินค้า ดูดี ขายของแพง ขายของแบรนด์เนม <laughs> ล้วนแล้วไปอยู่ที่คนเกิดปีไก่ทั้งนั้น คนเกิดปีไก่กับมังกรเป็นคู่บุญ เขาเรียกว่าคู่นี้เป็นคู่บุพเพสันนิวาส อาจจะหยิบตำราท่องตำราอะไร และลอยทะลุมติ มักจะเจอคนแพ้ความสวย แพ้ความงาม ถ้าเจอคนเกิดปีวัว การเรียนรู้ครูปีวัว หรือมีผู้ใหญ่ปีวัวช่วยสนับสนุน ค้าขายจะประสบกับความสำเร็จ อยากก้าวหน้าอยากมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่โดดเด่นกว้างไกลขึ้น ต้องไปเจอคนเกิดปีงู หัวหน้างานเป็นคนเกิดปีงูเล็ก ไก่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ดีไม่ดีตำแหน่งใหญ่โตเพราะงูจะสนับสนุน นั่นคือวิถีชีวิตของคนเกิดปีไก่ครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ